แบกหน่อไม้ขึ้นภู
ของแท้
บ่ได้เห็ดก็เอาหน่อไม้
มันมีตัวซอยอยู่
เติม
เติม
ไป ยัง สวัสดีครับผม JustShak studio นะครับ วันนี้มาเดินป่านะครับผม มากับพี่ชายครับ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาหาเห็ดกันนะครับ มาดูว่าวันนี้เราจะได้เห็ดไหม พอแล้วบ่
เพิ่นออกไป
ยัง
หรือบอกคือวะ เพิ่นแล้วเนาะ
โอ้ เหลือแต่ฮอย
ไปวะ
อาจจะขึ้นมาช้าจักหน่อยนะครับผม
หลงทาง
พยายามขึ้นผิดทาง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาหาเห็ดครับผม สิมีเห็ดหยังแหน่ เดี๋ยวติดตามเบิ่งครับผม
คือจั่งหินนี่เนาะ นี่ไง
เฮ้ย พอแล้วติ ฮะ เห็นยังล่ะ โอ้ เดี๋ยวหมู่มันน่ะ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง
เห็ดหยังซั่นนี่
เห็ดเผิ้ง เออ
อยู่ในหินจัง
มันขึ้นขอบหิน โอเค มาเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง หม่องมันอยู่เด้อ นี่ครับ
ไม่เพิ่งนะ
เซนเห็ดผึ่ง ตัดขาน้ำติ
เอาเจียมไว้จ้ะ
แล้ว เคยมาเก็บเลย ไปย่างต่อ
มีหมูนี่
อยู่น้ำสิละ เห็ดน้ำหมาก อันนี้บ่แม่นไข่เห็ดละโงกบ่ บ่แม่นไข่เห็ดละโงกบ่ เหลี่ยมๆไหม แม่นๆเลย โอ้ยตาย ไปตัดขาดเครื่องกับ ไข่เห็ดละโงกครับนี่ เหลี่ยม โอ้ตัดขาดเครื่องครับ เป็นยัง หาหมูมันเบิ่ง เห็นไหม เห็ดเดียบ่ นี่เห็ดเดีย เห็ดเดีย มาบ่ทันเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวได้เหงา <laughs> เอ้าบ่แม่นอันนี้ขึ้นใหม่บ่ เอ้าอันนี้ขึ้นใหม่ตัวไหน ที่ได้จิ้มเอาอันนี้นะ เอ้า เห็ดผึ่งตัวไหน นี่ โอ้ พอเห็ดผึ่งพอดีตัวหน่ะ โอ้อันนี้ขึ้นใหม่พี่น้อง อันนี้ขึ้นใหม่น่ะที่เป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่ จง เห็ดไข่ รอนี่ละ เอาตืมกันไปครับ เดี๋ยวจิ้มเอาเห็ดผึ่งก่อน เห็ดผึ่งอันสีเหลือง นี่รอนี่ละ อันนั้นก็ห้อยเพิ่นจิ้มเอามันเลยน่ะ
มันกินด้วย
หมานบ่เนาะ
เห็ดละโงก
หาต่อ
หาดอก
ฮะ
เห็ดละโงก
เส
นี่ โอ้ยนี่
เห็ดไข่ตัวน่ะหอยกำลังกินมัน
หอยกินมัน
โอ้
เดี๋ยวเห็นละงก
ใส่โอ้งามเลยเบิ่งกล้องเห็นบ่ เออทอดตูมมัน เห็นไหมลองเบิ่งดู หาเบิ่งอัน ดอกพุดมัน ก็สิอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
ทางขึ้นมาเรื่อยตัว
อากาศมันเอามันเหม็นก็ขึ้น
นี่
เด้ไอ้หยังโพน่ะเห็ดละโงกบ่
โอ้
เห็นบ่ สิได้อีกเหรอ แม่นบ่เนี่ย หึ มันมูนหรือเนี่ยมันสิโพน่ะ
นี่ เฮ้ยใครมันก็นั่นน่ะ
เห็ดอีหยัง ใช่เห็ดละโงก
จิ้มลง
แม่นบ่
เบิ่งดูมันสิโผล่หม้องใดอีกวะ
นี่แหละ
นี่ไข่มันปะ นั่นแหละ
เก็บ
จิ้มเบิ่ง
ปีหน้า
เสียเบิ่ง
จิ้ม ใครก็ทางผุดอยู่ ผุดขึ้นเรื่อยแล้ว คอยเก็บไปเอา เดี๋ยวมาแล้ว ถือไงอ่ะ โอ้โหไง เนี่ย ไม่มาเกาะมาเหรอกิ้งกือมันมาเกาะมัน ฮะ ไม่ยัง เสีย โอ้เสียมันไหมมึง เสียเห็ดตัวนี้ มันเบิด ฮะ เสียโอ้ โอ้พอแล้วพอแล้วแบบนี้ เก็บเอาไหมใส่ตาใหญ่เลย นี่พี่น้องเบิ่ง เห็นแล้วงกโอ้ดอกยางงามว่ะ นี่ไหม มันเมื่อกี้ได้ไข่มัน ที่ โอ
โอ้้ กำลังสูงอยู่
กำลังงาม มีหมูบ่ล่ะ
ร้อนนี้ละ
เส
นี่นะนี่
โอ้
ของมันนะ
แม่นแม่น
เก่งนะ
เดี๋ยวแทงเอาจิ เห็ดเพิ่งเท่า
ใส่ไปรถ ลืมกัน ได้บ่ได้ก็ไปเรียกที่บ้าน
<laughs> เอาไปก่อน
ได้บ่ได้คือว่ากัน
อันนี้กินบ่ได้ดอกเด้เนาะเห็ดนี่ไหม
บ่ได้หรอก
หมูหนึ่ง เถี่ยอีกเด้อ
เห็ดไผก็สิออกอยู่เด้เนาะ ยังล่ะ
มาเบิ่ง เห็นว่าพี่น้อง สีนี่แม่นี่ นี่นี่เฮียดูเนี่ย แม่
โอ้
ของแท้ด้วยเนี่ย
มันอยู่จั่งซี้ละ
แนมขึ้นมาทรงเหลี่ยมๆจะได้
ได้
เอาเนี่ย โอ้งามหลายเนี่ย มันหลีเนาะมันเลยบ่เห็น จังว่าแนมน้ำเสียมันแหมห้อยคนเอาอยู่นี่ เอาบ่เบิด ทั้งผุ่นก็เสียเห็ดตัวน่ะห้อยขาวๆ แทงขึ้นเรื่อย ไป
เรื่อย
ยังต่อ
ๆอยู่จั่งซี้แล้วเนาะ
โอ้ มึง
มันขึ้นตามหลังหมู่เพิ่นที่เอาไปแล้ว
ขึ้นที่หลัง โอ้ไข่ไง
ไข่ใหญ่มันล่ะ ขนาด
จริงนะ ทับกันบ่เนี่ย อีก จิ้มแตกแล้ว
ว่า
มันขาหักไหม
ต้องจิ้มทั้งข้างสองฝั่งสองฝั่งอยู่
ว่าที่งัดขึ้นขาหักไว้นี่ละเป็นเสี้ย กำลังขึ้นเรื่อยๆ มันบายมาแห่งสิขึ้นตั้งได้ไหน บ่ฟอตั้งก็โดอีกแล้วโอ้เห็ดน้ำหมากคืองามแท้วะ เห็ดน้ำหมาก
เก็บเอาเลย
ข้างล่างนี่ งามเห็น เดี๋ยวเบิ่งรอดนี่ก่อนค่อยสิลงไป หาขอเห็ดไข่ ใส่ละ น้ำลงมาคือเห็นอยู่ ใส่โอ้ยนี่ดิ แดงจึงครึ่งเลย โอ้ พี่น้อง แม่นเราเดินเนี่ย ทางพี่ทางพี่ ส่ง ทางพี่ทางพี่ โอ้ มาทางพี่ โอ้เลี้ยงกันงามเลยเบิ่งเนาะเห็นบ่ เลี้ยงงามเลยเนี่ย เห็นไหมงามบ่ ขึ้นกำลังงามพี่น้อง เสียงผู้ใดมาวะ เสียงเพิ่นมาหาเห็ดคือกัน เพิ่นลงแล้วต้นน่ะ มาแต่ดง เห็ดไข่บ่นี่ มันแม่นเหรอเว้ย เห็ดไข่ ตุ่มใหญ่ซะแหม ตื้มกันไป ได้เรื่อยๆ ใส่ได้อีกวะ ฮะ ได้เห็ดเฟิงตินั่นไปได้ไข่อีก
ติ
ได้แต่ไข่
ได้แกงอยู่
หมันแต่ไข่
ใครอยู่ได้แต่ไข่มัน
นี่ ผมได้ไข่อันดอกอันนั้นเอาไว้พุ่น
ไป
เอาน้ำหมองเก่าพุ่นแหมไว้เสียมันแนมเบิ่งไข่มันทังขึ้น โอเคครับผม ตอนนี้ก็เก็บเห็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผลงาน ได้เห็ดละโงกกับไข่แล้วก็เห็ดเผิ่ง เห็ด
น้ำหมัก
น้ำหมาก กับ หน่อไม้นะครับหน่อไม้เดี๋ยวไอ้เราสิแบกลงไป
หน่อไม้ขากลับค่อยเอาอีก
ค่อยลงไปเอาอีก อันนี้เทิงแบกขึ้นมา <laughs> เทิงที่ได้ลงไปเอาใหม่อีกเด้อ ขึ้นมาเห็นหลายๆก็เสียดายมัน เอาครับบัดที่นี่ก็ที่อันเขาเมีย เนาะเราก็ค่อยสิลงไป พูดแล้วครับทางลง สันขนาด บัดขึ้นแท่งขึ้นผิดทางซ้ำบัดเนี่ย <laughs> ไปขึ้นทางสั้นๆบ่ได้มาโดนเลยไปขึ้นผิดทาง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับคลิปหากินนะครับผมมาหาเห็ดหาอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับ
Yes.
สุดยอด